สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่กันจอมพลังนะฮะ FC คุณกันนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ ลำลูกกาปทุมธานีครับ อยู่กับนัทเช่นเคยนะฮะที่ลำลูกกาปทุมธานีวันนี้มาทำหน้าที่แทนพี่กันนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะ วันนี้เรามีเคสด่วนอีกแล้วนะฮะ ใครเข้ามากดรายงานตัวกดหัวใจนะครับ เพื่อเช็คสัญญาณกันหน่อยนะฮะ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะ ใครบอกเสียงชัดพิมพ์มาได้ กดหัวใจส่งสัญญาณมาได้เลยนะครับ วันนี้ทีมงานกันจอมพลังเรามาอยู่ในพื้นที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับ เนื่องจากเราได้รับแจ้งเคสอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ มีความ ไม่ปกตินะฮะ โดยมีชายไม่ปกติต้องใช้คำนี้นะฮะ มีการ ออกอาละวาดนะครับ ปาข้าวของทุบ บ้านคนทุบรถนะฮะทุบตู้เติมเงินนะครับแล้วก็บางทีก็มีแผนในการจุดไฟเผานะฮะ โอ้ข้างหัวใจเข้ามารายงานตัวก่อนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวทีมงานของเราอยู่ในพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะพาวันนี้เราไปเกาะติดนะฮะกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจรายงานตัวกันก่อนนะครับ วันนี้เรามาทำเคสด่วนจริง ๆ นะครับ เสียงภาพชัดนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ชัดอยู่โคราชชัดนะฮะ ทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะฮะ ทักทายมาได้เลยฮะรายงานตัวนะครับ วันนี้นะฮะ วันนี้เราได้ประสานนะครับ จากทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ทางลำลูกกานะฮะตำรวจภูธรลำลูกกานะฮะทาง สาธารณสุขจังหวัด ปทุมธานีโดยท่านรองวันนี้มานะฮะโดยประสานผ่านท่านธนกิจนะฮะ โอเคนะครับ ก็ใครเข้ามารายงานตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลึกในรายละเอียดให้ทุกๆคนฟังอีกทีนึงนะครับ ว่าวันนี้นะฮะเรื่องราวอย่างที่บอกไปนะครับ ว่ามีชายคนหนึ่งนะได้รับแจ้งผ่านเพจจอมพลังมานะครับ ชาวบ้านในพื้นที่แจ้งเหตุมานะครับ ผ่านเพจกันจอมพลังช่วยสู้ของเรานะครับ ว่ามีชายไม่ปกตินะครับนะฮะออกอาละวาดนะฮะทำร้ายชาวบ้านในย่านนี้นะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าทุบรถนะฮะทุบบ้านนะฮะทุบสิ่งที่ขวางหน้านะครับ แล้วก็มีการเคยแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะตอนนี้ก็ด้วยสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ ก็เลยร้องเรียนนะฮะทางทีมงานกันจอมพลังนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะฮะไม่แน่ใจเป็นไงบ้างครับ ไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตามมาดูนะครับ ดูกันนะครับ วันนี้ นะฮะมี ทาง นะครับ อันนี้บรรยากาศสดๆนะฮะ
บาดเจ็บ กังวลอะไรไหม
คุณแม่ก็กัง กลัวคนมาทำลายลูกลูกอยู่คนเดียวนะคะ
ค่ะคือตอนนี้มันสามารถเป็นแบบนี้ได้ไหมคุณแม่ก็คือว่าด้วยความที่ลูกป่วยอ่ะเราต้องหาคนมาดูแลหรือว่าคุณแม่ต้องเข้ามาดูแล ไหมคะ
ถ้าแม่มาแม่ก็ต้องทำงานไงคะ
นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะผู้ก่อเหตุนะฮะทุกคน นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับก่อเหตุนะฮะ นี่นะครับนี่คือ
มาคุยด้วย
นี่ฮะ
พวกพมนะพวกเจ้าหน้าที่เขามาอยากมาคุยด้วย นะ
นี่คือ
เบนมีอะไรเบน ยังไง ตอนนี้ เพื่อ น้ำเกลือ
ไม่ไปแล้ว
โรงพยาบาล ก่อนแล้วเดี๋ยวไป ไม่มีใคร แล้วตอน กินข้าวไม่นอนเนี่ยร่างกายมัน ตรวจร่างกายไป ก็หมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เนาะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปพักที่โรงพยาบาลหน่อยไหมฮะ
เนาะ เนี่ยซีดหมดแล้วเนี่ยร่างกายนี่
แล้วเมื่อไหร่ ไม่อยากเอา อยากครับผม
มองแล้วมันไม่หลับ
ไม่หลับหรอ
ปกติแต่ละวันทำอะไรบ้างฮะ
ออกกำลังกาย
มีหน้าที่อะไรออกกำลังกายที่ไหนฮะ
อยู่ในบ้านครับผม
อยู่ในบ้านอ๋อ
ทำไงบ้างออกกำลังกาย
ออกกำลังกายยังไงบ้างฮะ
วิดพื้น
มีแรงวิดพื้นเปล่า
มีครับผม
ไหนลองทำให้ดูได้ไหม
อ๋อ
ยังทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้อ๋อตื่นมาคือออกกำลังกายเนาะแล้วก็ใครเอาข้าวให้กินครับทุกวันนี้
แม่ครับผม
อ๋อแม่เอาข้าวมาให้วันละกี่มื้อฮะข้าว เขาเอามาเวียนเวียนเอามาส่งให้ไว้ให้เราทาน
วันละมื้อ ครับผม
อ่า
แล้ว
เบนได้ไปก่อกวนเพื่อนบ้านไหม
อยากให้แม่มาอยู่ด้วยไหม อยากให้แม่มาอยู่ด้วยไหมตัวเอง
อยากให้แม่มาอยู่ด้วยแต่แม่ทำงานอยู่
แม่ทำงาน แล้วเรา
แต่ก็ไม่ได้เจอกันแล้ว
อ๋อไอ้แล้วเบนซ์ปกติเบนซ์ไปทำอะไรเพื่อนบ้านป่ะฮะ
ไม่ได้ทำอะ
ปกติฮะ ไม่ได้ทำเหรอ
มีใครมาทำอะไรเบนไหม
มีทำอะไรเบนซ์ไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเออ
แล้ว
แล้วไฟแช็กที่ถืออยู่ในมือเนี่ยตอนนี้จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ดูบุหรี่ครับผม
อ๋อ
อ๋อปกติดูบุหรี่อ๋อ โอเค
ได้ยินเสียงอะไรประหลาดประหลาดบ้างไหม ได้ยินเสียงอะไรบ้างตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหม
กินนะผม
เห็น
ไม่ได้ยินนะผม
เห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม
เคยเห็นครับผม
เห็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เห็นอะไรแปลกๆเห็นตัวตลก
เห็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เป็นยังไง
ตัวตลกนะฮะ
เขาออกจากบ้านแล้วเขาเสียงงอแงงอแงอะไร
อื
อ๋อ
ม
ฮะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวหมอว่านะเราไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว เนาะข้าวปลาก็ไม่กิน เดี๋ยวไปให้น้ำเกลือไปให้ยาบำรุงก่อน เนาะเราค่อย ไปกับหมอ นะครับ
เดี๋ยวให้แม่ไปอยู่ด้วยแม่รอที่โรงพยาบาล
ได้มีแรงเนี่ย ซีด นะเนี่ยเห็นไหม
ไปเดี๋ยวไปออกกำลังกายด้วยแล้ว รอด้วยแม่
หน้าตาซีดเหลืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวตาเหลืองซีดหมดแล้วเนาะ
เนาะ เออไป
ไปพักผ่อนก่อนไปให้น้ำเกลือไปหยอดเลือดก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาหาแม่นะ
ไม่ไปครับ
เบน เดี๋ยวน้าพาไป
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวอะไร กลัวอะไรลูกกลัวอะไร
กลัวอะไรบ้างครับ
มันกลัวอะไรไหม ใช่กลัวคนเยอะหรือเปล่ากลัวเยอะหมอจะได้ให้ ไหมครับ เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยว คุณหมอนะแล้วก็พี่
พี่ก็ช่วยเดี๋ยวพี่ก็ช่วย
ช่วยนะฮะ
เบนเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวน้าพาไปไม่มี
อ่า
นะ
มาเนี่ยอยู่กับหมอเนี่ยไม่มีใครทำอะไรหรอก
มีอยู่กับหมออยู่น้าเหมือนเดิม
ปลอดภัยสุด
ขึ้นรถ ไปด้วยกัน
นะเดี๋ยวไปกันสองสามคนเนี่ย
นะ
กายไปตรวจ ไป
ไปกันนะ ไปขึ้นรถ
รถกันนะครับ
มาทางไหนอ่ะ
นี่
เดี๋ยวขึ้นรถนะขึ้นรถตำรวจ
ไปกันนะเนี่ยไป ตำรวจเนี่ยไปกับรถนะครับ
ไปด้วยกัน
ไม่ทำอะไร
ครับ โอเค
ทำไมเสียงมันกระตุก
ก็
ถึงในเฟซ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเสียงเป็นยังไงบ้างครับ FC ฮะเสียงปกติไหมฮะไป
นะครับคุณผู้ชมในการตรวจร่างกาย
เนี่ยครับก็ เดี๋ยวเรา เจ้าหน้าที่นะฮะสสจังหวัดแล้วก็ตำรวจภูธรนะฮะควบคุมตัวน้องนะฮะไปตรวจร่างกายนะครับ อย่างที่บอกนะฮะว่า ตอนนี้เรายังไม่รู้อาการปกติหรือไม่ปกติอย่างไรนะฮะแต่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะฮะ เข้ามาดูได้นะ ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทาง นายแพทย์นะที่ เสียงหลุดแล้วฮะ
พี่แบงค์เช็คเสียง
เสียงเป็นไงบ้างครับ ครับ FC ทุกคนครับได้ยินเสียงนะฮะแจ้งมาได้นะครับ เป็นยังไงฮะเสียง ขาดเหรอครับ
แต่หนูฟังชัดไง
เสียงขาดใช่ไหมฮะ พิมพ์มาได้กดหัวใจกดแชร์ไปก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมอัปเดตสถานการณ์ให้ทุกท่านฟังอีกนะฮะ มีไปที่
ศรีธัญญาครับ 7764662
ตอนนี้คือทางเจ้าหน้าที่นะสสจจังหวัดปทุมธานีได้ประสานกับโรงพยาบาลศรีธัญญาไว้เบื้องต้นแล้วนะฮะ
นี่เป็นเบอร์
แล้วก็จะนำ
เป็น
คุณแบงค์เนี่ยนะฮะที่บอกนะฮะ ที่ไปโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรลำลูกกาเนี่ยนะฮะจะนำตัวไปนะครับ
เดี๋ยวให้แม่ด้วยนะครับเพราะแม่ต้องเซ็นชื่อรับรอง
โอเค คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่อยู่ให้คุณแม่ไปด้วย
แม่ต้องไปด้วย
คุณ โอเคคุณแม่
ทำไมอ่ะ
เนาะ โอเค
ก็คือตอนนี้สะดวกที่ศรีธัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมที่อื่นไม่ได้ครับ
ที่สัญญาอย่างเดียวค่ะ
อ๋อโอเคครับ คุณแม่ไปกับน้องด้วยเนาะ
ค่ะ
แม่เคยเห็นคลิปน้องไหม
ต้องทำ
น้องไหนคลิปน้องไหนคลิป ก็คือตอนนี้คือทีมงานเราการมาช่วยน้องนะแม่ เคยอะไรแบบนี้ไหม ทำลายข้าวของ ทำเนี่ยฮะเคยเห็นไหมฮะ ก็เลยเป็นเหตุว่าตอนนี้คือเราได้รับคลิปตรงนี้มาก็เลยอยากจะถามคุณแม่ครับว่า
เย็นมาสาม
มาเช้าเที่ยงเย็นมาทำอะไรบ้างครับวันหนึ่งนี่น้องเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างให้แม่ให้น้องทำอะไรไหม
ค่ะ มีหน้าที่ก็ออกกำลังกาย
อ๋อชกมวยปกติคือชกมวยเป็นหลัก
ค่ะ เขาก็พูดว่า พูดกับพ่อเขาเขาบอกว่าแม่วันนี้พ่อ
ครับ
มาหาเบนก็ด่าเบนเกงสี่ใส่เกงค่ะ
คือปกติคือพ่อน้องเสียชีวิตไปแล้ว
ก็จะพูดคนเดียวอะค่ะ
แล้วน้องเดียว
อยู่คนเดียวก็พูดคนเดียว
เห็น ว่าอะไรนะคือเท่าที่ คุณแม่เคยบอกก็คือเคยไปโรงพยาบาลศรีธัญญามาก่อน
ค่ะ
ใช่แล้วน้องเขา เป็นยาอะไรฮะ ได้ไหม เนี่ยน้องต้องทานยังไงคุณแม่ทราบไหม คุณหมอ แม่ทราบไหมว่าทานไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ได้รู้ไหมว่าเขาทานไม่ทาน
แม่ให้ทุกเย็นค่ะ
ลูกเย็นแต่รู้ไหมว่าเขาทาน
รู้ค่ะ ใส่ปุ๊บเขาก็เอาน้ำกรอกเลย
เพราะว่าตอนนี้คือตอนนี้เราอาจจะต้องอย่างที่ น้อง เลยนะฮะ แล้วตรงนี้คือน้องเขาไปหาหมอนานนะครับที่ศรีธัญญา
ก็คือว่าทางศรีธัญญา
นานเท่าไหร่
ประมาณ เอาที่ธัญญาค่ะ
อันนี้คือที่ธัญบุรี
ค่ะ
มีลูกค้า
นะฮะ
ค่ะ
ต้องแบบว่าถ้าเขากิน ไม่ต่อเนื่อง เนี่ยคงจะต้องมาฉีดที่นี่ให้เขาแล้วก็เดือนละ2 ครั้ง
ครับก็
แต่ทางโรงพยาบาลเขา
ครับ
ต้องฉีดถึงจะโอเค
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอกแต่ว่าด้วยคลิปที่เราได้รับมาเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องช่วยกันก่อนเพื่อให้น้องมีอาการปกติน้องหวังว่าคุณแม่น่า ผม ไหนใช่มันทั้งแบบกรณีทุบกรณีทำลายข้าวของอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยต้องถามคุณแม่ก่อนว่า คุณแม่เคยเห็นคลิปพวก ตอนนี้คือเรา จะต้อง ดูแลน้องนะฮะโรงพยาบาล เพื่อให้หนึ่งเลยเนี่ยคือน้องจะได้ มีอาการขึ้นเนาะเราต้องเราตรงนี้นะฮะแล้วทีมงานกันจอมพลังประสานนะในส่วนของสวัสดิ์เนาะทางตำรวจนะฮะแล้ว โรงพยาบาลศรีธัญญา ที่จะนำพาตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่ คือทราบว่าน้องมีอาการ แต่เพียงแต่ว่าไม่ทราบคือถึงว่ากินยา
คือว่า ยา จากจะมี มาก่อกวนตอนกลางคืน เขา ตูเรียกเขา
ฮะ
ไม่มีโวยวายค่ะ
อ่า
ค่ะ
ฮะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าตามที่คุณแม่บอกนะครับว่าทางทีมงานเราก็คงจะต้องดำเนินการก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยต้อง น้องก่อนนะฮะว่าน้องอ่ะมีอาการปกติไม่ปกติยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกคุณแม่บอกทานยาก็จริงแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปเราก็ไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งเนาะยังไง
มา เป็นกินยามากมายอย่างเงี้ย นั่นก็พูดผู้ชาย ยาบ้าใช่ไหม ค่ะ
อ๋อแต่ ที่เราได้รับ มีคำว่ายาบ้าอะไรเหรอฮะน่าจะเป็นการที่ขาด
แต่อันนี้มันมีค่ะอยู่ในนี้มันมี
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลศิลป์ตรวจ เพื่อน้อง ถ้า ไม่ได้เข้ากระบวนการหรือไม่โอเคก็เข้าสู่กระบวนการการสอบ ใช่สิท่านเมื่อกี้ท่านในวิชนไปแล้วเนาะ
คุณจอมพลังคะหลังจาก
ครับ
มาจากลาปุ๊บแม่ก็จะพาไปอยู่ที่กระท่อมน้อย ออกกลาง แม่หนูหิวซี่แม่หนูหิวข้าวแม่ก็นอนไม่หลับแม่ก็เป็นความดันต่ำอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเพราะว่าจริงๆอ่ะคือคุณแม่รู้ไหมว่าอันเนี้ยคือผมว่ามันอาจจะต้องนะคุณ
กลัวแบบ
สอบถามเพราะว่า จะได้รู้ด้วยว่าทำไม ที่ผมคุยกับทางคุณหมอจริงๆมันต้องมีการที่อาจจะต้อง นะฮะในเรื่องของการทานยาใช่ต้องทานยาหรือว่าต้องควบคุมเนี่ยเพราะว่าไม่รู้หรอกว่าเนี่ยตาม
กลางคืนใช่ไหม
จริงไม่จริงหรือตามรูปจะ เหตุการณ์อะไรบ้างแต่
เรื่อง เรื่องกินยาก็กินอยู่นะคะคุณ
ครับ
นอนด้วยอ่ะแม่ไม่ได้นอนจริงๆ
นั่นแหละฮะก็เลยถ้าสมมุติว่าไปโรงพยาบาลศรีธัญญารอบนี้แล้วคุณแม่สามารถดูแลน้องได้ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีตามที่คุณแม่ตั้งใจเลยจะได้รู้อยู่ในสายตาคุณแม่จะไปออกกำลังกายไปกระท่อมริมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนะครับที่หนึ่งเนาะ อ๋อโอเค
จะได้อยู่ด้วยกันกับแม่ถ้าไปอยู่
ใช่ใช่จะได้พอเกิดปัญหาอะไรหรือสิ่งที่คุณแม่จะต้องให้การดู หน้าที่หรือ จะ เพราะตรงเนี้ยน้องอยู่คนเดียวอาจจะไม่มีใครที่ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญาต่อนะครับ กับเนาะคุณหมอเนาะ
อยากรู้กระบวนการจากทางคุณหมอครับให้คุณหมออธิบาย
เชิญเลยครับ
กระบวนการยังไงครับที่จะต้องพาผู้ป่วยไปครับ
คุณหมอเชิญฮะ โอเคครับคุณหมอเชิญคุณแม่
ก็ ถ้าเกิดเคสที่มีปัญหาด้านจิตเวชนะครับเรา เบื้องต้นว่าเป็นคนไข้สีแดงสี เนี่ยก็รู้แล้วว่าสีแดง ร้อนให้กับ พอสีแดงปั๊บ ทางของกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยถ้าคนไข้สีแดงนะครับโรงพยาบาลที่จะดูแลเนี่ยคือโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชโดยตรงก็คือมาศรีธัญญานะครับใน เขตของปทุมธานีกับนนทบุรีก็จะเป็นศรีธัญญารับผิดชอบดูแลอยู่เมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ประสานไปทางโรงพยาบาลศรีธัญญาเรียบร้อยแล้วในการเล่าเหตุการณ์นะครับแล้วก็อธิบายอาการคนไข้ก็ตรงกันครับว่าเป็น ได้กล่อมแล้วก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว ครับพอ สัญญาก็จะมีรักษา ให้เนี่ย stable ดีแล้ว สู่ ต้อง ในการ ให้การรักษาเขาอย่างต่อเนื่องครับ การ ก็เดือน ฉีดยา ให้ ด้วยกัน สาธารณสุขแล้วก็ทางพม.นี้เข้ามาเยี่ยมบ้านแล้วก็เอานำยามาฉีดให้ถึงจุดที่นี่เลยนะครับเพื่อจะ รอบข้างนะครับแล้วก็ประเมินอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดกรณีที่ยาไม่ถึงจริงๆนะครับถ้าฉีดถึง2 ครั้งต่อเดือนแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย เหตุไปต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าที่ฉีดยาทุกสอง สัปดาห์เนี่ยและต่อเนื่องกันนะครับมีทีมบูรณาการด้วยกันเนี่ยน่าจะทำให้ไม่เกิดปัญหาขึ้นมาครับเพราะตามทฤษฎีแล้วเนี่ยจะอยู่ได้แล้วก็ควบคุมเขาได้ครับผม
ครับอันนี้นี่ก็คือแผนของในส่วนของกระบวนการและขั้นตอนนะครับก็ขอบคุณวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสสจังหวัดปทุมธานี
ครับครับ ครับผมครับ
โอเค เดี๋ยวเราไป
ครับผม
โอเคครับ เชิญคุณแม่
คุยกับ
ครับผมโอเค โอเคฮะก็ FC ครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะฮะก็ตอนนี้เราได้
แป๊บนึงเช็คเสียงก่อนเพราะว่ามันร้อนมากจริง
พี่เลียมขอด้วยได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอด้วยได้ไหม
ได้ยินไหมครับ
ดีมันดีขึ้นนะ ได้เรียนดี
เสียงไม่ชัดบอกชัดไม่ชัดยังไงนะครับแจ้งเลยนะครับ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับ รายงานตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวนัดเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าพอดีมันด่วนมากนะฮะแล้วก็เมื่อกี้อาจจะยัง ไล่เลียงไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันคืออะไรใครเข้ามาแล้วกดหัวใจรายงานตัวนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับว่า เช็คเสียงนะใครบอกชัดหรือไม่ชัดยังไงแจ้งมาได้เลยนะครับคอมเมนต์กันมาเลยนะครับชัดไม่ชัดอย่างไรนะฮะทั้งทุกแอปเลยแอปฟ้าแอปแดงนะฮะ ทักทายรายงานตัวมาได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะฮะต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงขาดขาดติดติดไปนะพอดีโทรศัพท์อยู่กลางแดดแล้วโทรศัพท์ร้อนนะฮะเครื่องเลยรวนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเหตุการณ์ก็คือว่าเราได้รับแจ้งนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับว่าพบชายไม่ปกตินะฮะมาออกมาอาละวาดนะฮะในเรื่องของการทำลายข้าวของทุบรถยนต์นะฮะแล้วก็ทุบตู้เติมเงินอะไรต่างๆมีสิทธิ์ที่จะเผาบางทีถอดเสื้อนะฮะออกอาละวาดนะฮะ วันนี้เราก็เลยทีมงานเราได้ประสานนะฮะตำรวจภูธรลำลูกกานะฮะแล้วก็ทางสสจังหวัดโดยท่านรองนะฮะ ท่านรองสสจจังหวัดปทุมธานีนะฮะสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะฮะมาในพื้นที่นะครับเพื่อมาดูนะฮะกับบ้านหลังนี้ที่เขาบอกว่าน้องคนนี้นะฮะอยู่คนเดียวนะฮะพออยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะก็พอวันดีคืนดีนะฮะก็ได้รับทราบเมื่อกี้คุณแม่ก็ยอมรับแล้วนะฮะว่าก็น้องเนี่ยเคยรักษาเป็นผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็รับยาที่โรงพยาบาลธัญบุรีบ้างนะฮะโรงพยาบาลที่ลาดหลุมแก้วบ้างนะฮะแต่บางทีเนี่ยแม่เนี่ยเอามาในส่วนของอาหารมาให้เนี่ยนะข้าวเนี่ย3 มื้อที่นี่นะครับเช้ากลางวันเย็นนะฮะที่แม่บอกเมื่อกี้นะแต่เราไม่รู้เลยว่าช่วงเวลาที่น้องเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาได้ก่อเหตุอะไรบ้างนะฮะซึ่งเมื่อกี้ คุยกับนายแพทย์นะฮะคุณหมอเนี่ยเขาก็บอกว่าในเรื่องของคนมีอาการแบบนี้นะครับมีอาการแบบนี้เนี่ยก็คือ ต้องมีการ follow up นะฮะหรือว่าทานยาอย่างต่อเนื่องโดยการดูเรา ครับว่าน้องทานยาครบหรือไม่ครบนะฮะ เราไม่อาจทราบได้เลยนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวสดๆนะฮะที่เราพามาแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการหลังจากนี้หลังจากที่ผมบอกไปก็คือทางสสจังหวัดเนี่ยได้ประสานงานนะฮะผ่านโรงพยาบาลศรีธัญญานำตัวน้องเพื่อเข้าไปรักษานะครับซึ่งน้องคนนี้นะฮะก็อายุประมาณ30นะฮะเขาก็ที่เราเห็นกัน ในคลิปเมื่อกี้เลยฮะตอนไลฟ์เมื่อกี้นะฮะก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ
แล้วเพิ่มเติมหน่อยค่ะที่คุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วลูกเขาชอบพูดอยู่ถามนี่คืออย่างไร
จริงๆอันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับชาวบ้านนะครับแล้วก็จากหลักฐานที่เราเห็นเนี่ยก็ เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับชาวบ้านดูว่า ชาวบ้านที่เนี้ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับ ไปบ้านไหนดีฮะ
ทุกคนก็บอกแม่เขา
อันนี้
ไปอนุ
โอเค อันนี้คือรอย
บ้านเนี่ยคืออยู่ไม่ได้เลยต้องเข้าเข้าออกเพราะว่าเขาทำกระจกแตก
อันนี้คือรอยอันนี้คือร่องรอยที่ทำนะฮะคือทุบกระจกนี่คือบ้านนี้ก็ไม่มีคนอยู่แล้วตอนนี้นะฮะเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะเลยต้องออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีร้านค้าอะไรต่างๆที่ไปอาละวาดในซอย
ใช่ ในซอยแต่ว่า ตะกี้นี้ในคอมเมนต์มีว่าเคยบ้านเขาเคยโดนเหมือนเผา
บ้านหลังไหนไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยฮะก็ มวลชนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ประตูรั้ว
อ๋อพังหมดเลยบ้านตรงข้ามอันนี้เป็นบ้านหลังตรงข้ามนะฮะ บ้านหลังตรงข้ามนะครับ ก็ใครเข้ามาทักทายรายงานตัวนะฮะเรื่องอะไรเหรอคะเพิ่งมาก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือมีชายคนหนึ่งนะฮะเขาอาละวาดในพื้นที่อยู่บริเวณเขตลำลูกกานะครับ เดี๋ยวเราสามารถสัมภาษณ์ตรงไหนได้ไหมไปหา ไปร้านค้า เดี๋ยวเรา การให้ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามา ฟังอีกรอบหนึ่งใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะกดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นที่นี่ครับ